ไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าแม่พาหนูไปหาหมอหน่อย แล้วเราทำไมบอกว่าเดี๋ยวก่อนรอก่อนลูกไม่เป็นอะไรหรอกลูกอ่านหนังสือเยอะลูกแต่งนิยายเยอะ ลูกมโนไปเองลูกเรียกร้องความสนใจเอง เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เห็นเขาเป็นเหมือนเด็กปกติทั่วไปชอบแต่งนิยายอ่านหนังสือเล่นอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้ผิดปกติอะไรแต่เขาเคยบ่นให้แม่ฟังว่าหนูนอนไม่หลับพาหนูไปหาหมอหน่อย แม่ก็บอกก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่เขียนละครเยอะไปหรือเปล่ามโนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีอาการขึ้นเรื่อยๆเจอสิ่งมีคมก็จะชอบพูดมันคมนะมันแหลมนะเจออาคารสูงบอกว่าแม่เนี่ยอาคารเนี่ยสูงนะตกลงมาก็ตายนะ แต่เราณตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรเป็นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีญาติมาแล้วพ่อแม่ออกไปข้างนอกน้องก็โทรศัพท์กลับไปบอกอ้อยกลับมาบ้านด้วยน้องผิดปกตินะตาเริ่มเหม่อลอยแล้วแกกลับมาดูลูกเองละกันกลับมาก็คือเขาเอาสีละเลงข้างกำแพงเป็นสีแดงมันก็คือดูสภาพแล้วมันก็แค่ตาโลยมันก็คงไม่เป็นอะไรมากจนกระทั่งตอนเช้าแม่พาไปหาหมอหมอก็บอกความรู้สึกของน้องอ่ะมันดิ่งมีโอกาสที่จะทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายสูง พอได้แอดมิดไปแล้วเนี่ยก็คืออยู่โรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์นะคะแม่ก็จะไปอยู่กับเขาแม่ดูสภาพแล้วแบบลูกเรามันไม่ถึงขนาดนั้นค่ะก็เลยไปขอคุณหมอบอกคุณแม่ขออนุญาตพาน้องกลับบ้านนะคะหมอเขาก็เลยบอกว่าจะต้องดูแลน้องเขาอย่างใกล้ชิดนะแต่ณตอนนั้นก็คือเรายังไม่รู้หรอกว่าเราจะดูแลแบบถูกวิธีไหมแค่เราอยากจะพาลูกออกมาจากจุดที่เราเห็นในสภาพที่เขาเป็นอยู่น่ะ แค่นั้นปรากฏว่าแม่ก็พาเขาไปโรงเรียนตามปกติคุณครูโทรศัพท์มาบอกคุณแม่ต้องมาที่โรงเรียนด่วนนะน้องเขากำลังจะกระโดดตึก มาถึงที่โรงเรียนแม่เห็นเขาแม่ก็โผล่เข้ากอดเขาพูดคำหนึ่งว่าไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรลูกอย่าทำแบบนี้อีกนะถ้าลูกไม่อยู่แม่จะอยู่ได้ยังไงตลอดเวลาเราคิดย้อนกลับไปถึงกระทั่งก่อนที่เขาจะมีอาการแบบนี้ไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าแม่พาหนูไปหาหมอหน่อยแล้วเราทำไมบอกว่าเดี๋ยวก่อนรอก่อนลูกไม่เป็นอะไรหรอกลูกอ่านหนังสือเยอะลูกแต่งนิยายเยอะลูกมโนไปเองลูกเรียกร้องความสนใจเองแล้วทำไมอ่ะ ทำไมเราไม่รู้สึกนึกคิดทำไมไม่แก้ไขทำไมไม่เปลี่ยนแปลงทำไมเอาความรู้สึกนึกคิดตัวเองเป็นที่ตั้งคิดเลยว่าถ้าแม่ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองแม่ก็คงจะต้องโทษตัวเองไปตลอดชีวิตแม่กลับมาแม่ก็มาดูแนวคิดเกี่ยวกับจิตวิทยานะคะมาปรับใช้หลายๆอย่างศึกษาดูว่าลูกเราอะชอบอะไรฟังเพลงแนวไหน อย่างเขาชอบร้องเพลงพ่อเป็นคนเล่นกีตาร์เขาก็จะเป็นคนร้องเขาชอบแต่งละครอะไรแม่ก็จะให้เขาพูดคำโปรยเขาก็ฟังคำวิจารณ์จากแม่แล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขเรื่องของแม่นะคะเปรียบเหมือนรถยนต์ที่เราใช้งานประจำทุกวันนะคะ แต่มาวันหนึ่งมันก็มีเสียงดังเสียงสะดุดอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามันก็ขับไปได้มันก็ไม่มีอะไรเออเดี๋ยวค่อยซ่อมมันก็ใช้ได้อยู่จนกระทั่งว่ามาวันหนึ่งเราก็ขับไปปกติรถดับกลางทางพอเปิดกระโปรงรถเสร็จแล้วเห็นเครื่องยนต์เสียแล้วเนี่ยเราก็มาฉุกคิดว่า เราทำไมไม่ซ่อมตั้งแต่แรกที่มันเตือนที่มันสะดุดที่มันมีเสียงก็ก็แก๊กๆเราทำไมไม่แก้ไขณตอนนั้นถ้าเราแก้ไขตั้งแต่แรกมันก็คงไม่เสียแบบนี้ถ้าเปรียบเหมือนกับลูกเราก็คือแบบเขาเตือนมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเรากลับนิ่งเฉยเรากลับแบบว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกลูกเดี๋ยวมันก็หายคิดเยอะไปคิดมากไปจนกระทั่งที่เขาบอกว่าน้องจะกระโดดตึกซึ่งถ้าเปรียบไปแล้วรถยนต์เสียก็สามารถซ่อมได้หรือซื้อคันใหม่ได้ แต่ลูกเราล่ะจะมีอะไรมาแทนตรงนี้ได้มันไม่มีโอกาสแล้วเพราะมันมีแค่ชีวิตเดียวถ้ามันสายเกินไปเราก็ไม่สามารถที่จะเอาลูกกลับคืนมาได้แล้วเราต้องแก้ไขเราต้องปรับปรุงที่ตัวเราเอง แล้วเราต้องเปลี่ยนเพื่อลูกเราเพื่อคนที่เรารักพอแม่เปลี่ยนลูกก็ไว้ใจเรายอมรับเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาแล้วก็มีความสุขในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ
คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน หากคุณสนใจเรียนรู้วิธีการสื่อสารกับลูกหลานที่ติดมือถือ เข้ามาเรียนรู้ได้ที่เว็บไซต์ คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน ดอท คอม คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน อย่าลืมนะครับ คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน